สามสิบ องค์กรสิทธิมนุษยชนออกแถลงการปกป้องสวอังคณาขอสื่อยึดมั่นจริยธรรมวิชาชีพ เครือข่ายสิทธิมนุษยชน สามสิบ แห่งออกแถลงการสนับสนุนปกป้องสวอังคณาพร้อมเรียกร้อง สาม ข้อขอสื่อทุกแขนงยึดมั่นในหลักการ จริยธรรมแห่งวิชาชีพ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมมูลนิธิผสานวัฒนธรรมเป็นตัวแทนองค์กรอิสระและเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชนโพสต์แถลงการสนับสนุนและปกป้องสวอังคณา นีละไพจิตรหลังถูกโจมตีอย่างรุนแรงในสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์บางช่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผ่านทางแฟนเพจ Cross Cultural Foundation ซี อาร์ ซี เอฟ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฟโต้ สแลช question mark fit เท่ากับ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก and set เท่ากับ เอ ดอท เจ็ด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง แปด แปด สาม เจ็ด สี่ ความว่าจากกรณีที่อินฟลูเอนเซอร์รายหนึ่งนำรถเครื่องเสียงเข้าไปเปิดเสียงเฮลิคอปเตอร์เสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก และเสียงโหยหวนของผีกลางดึกบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วเพื่อกดดันชาวกัมพูชาออกไปจากพื้นที่พิพาทในเขตแดนไทยคุณอังคณา นีละไพจิตรและคุณสุนัยผาสุขนักปกป้องสิทธิมนุษยชนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเสมือนเป็นการลบล้างสิ่งที่ทางการไทยและเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ได้ดำเนินการในการจัดการข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาด้วยดีมาตลอด อย่างไรก็ตามการแสดงความเห็นโดยสุจริตของคุณอังคณาได้นำไปสู่การโจมตีอย่างรุนแรงในสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์บางช่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมุ่งโจมตีความเห็นของคุณอังคณาว่าเป็นผู้ที่ไม่รักชาติไม่ปกป้องอธิปไตยของชาติและสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นคือการพาดพิงไปถึงกรณีการบังคับสูญหายทนายสมชายนีละไพจิตรสามีของคุณอังคณาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บริเวณชายแดนกัมพูชาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้แต่อย่างใดเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมบาดแผลในจิตใจของคุณอังคณาและครอบครัว การพาดพิงถึงกรณีบังคับให้สูญหายของทนายสมชายนีละไพจิตรนำไปสู่การตั้งคำถามถึงจรรยาบรรณและจริยธรรมสื่อถึงการนำเสนอข่าวและข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางและตระหนักรู้ในความเปราะบางของประเด็นปัญหาในสังคมรวมถึงผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมที่ใช้ถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังและการโจมตีที่ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่อคุณอังคณา Advertisement จากกรณีนี้สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สสสและองค์กรสิทธิมนุษยชนตามรายชื่อท้ายแถลงการนี้มีความกังวลและห่วงใยกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเราตระหนักถึงคุณค่าของหลักสิทธิมนุษยชนความยุติธรรมและการเคารพความเห็นต่างในสังคมเราขอออกแถลงการเพื่อประกาศจุดยืนสนับสนุนและปกป้องคุณอังคณา นีละไพจิตรนักปกป้องสิทธิมนุษยชนที่มีความกล้าหาญและยึดมั่นในหลักการมาอย่างยาวนาน เราขอเน้นย้ำว่าการตั้งคำถามต่อการทำหน้าที่ของรัฐการตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานราชการและการนำเสนอข้อมูลเพื่อผลักดันให้เกิดการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยและเป็นหน้าที่โดยสุจริตของตัวแทนประชาชนและนักปกป้องสิทธิ เราเรียกร้องต่อสาธารณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยุติการคุกคามและการใช้เฮทสปีชขอให้สื่อและผู้ใช้สื่อทุกแขนงยุติการใช้ถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังและการโจมตีที่ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่อคุณอังคณา นีละไพจิตรและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนทุกคนและขอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเพื่อยุติการกระทำดังกล่าว เคารพสิทธิในการแสดงความคิดเห็นรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้ความคุ้มครองและเคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการทำงานของคุณอังคณาในฐานะนักปกป้องสิทธิ มุ่งเน้นความจริงและความยุติธรรมขอให้สังคมหันมาพิจารณาข้อเท็จจริงและหลักการสิทธิมนุษยชนที่เป็นสากลเพื่อร่วมกันสร้างวัฒนธรรมที่ให้คุณค่าแก่ความยุติธรรมสันติภาพและการอยู่ร่วมกันภายใต้ความแตกต่างอย่างเข้าใจ ขอให้สื่อมวลชนทุกแขนงยึดมั่นในหลักการและจริยธรรมแห่งวิชาชีพอย่างเคร่งครัดนำเสนอข่าวด้วยความถูกต้องเป็นกลางละเว้นการเสนอข่าวสารหรือวิพากษ์วิจารณ์โดยอคติและต้องตระหนักว่าตนเองมีส่วนรับผิดชอบในการสร้างบรรยากาศทางสังคมและต้องไม่เป็นเครื่องมือในการทำลายเกียรติภูมิและสิทธิเสรีภาพของคุณอังคณานักสิทธิมนุษยชนหรือประชาชนทั่วไปที่ใช้สิทธิเสรีภาพแสดงความเห็นโดยสุจริตใจ เราขอยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็นและตั้งคำถามต่อการทำงานของรัฐและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาไทย กัมพูชาดังกล่าวเป็นสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนในรัฐพึงกระทำได้ไม่จำกัดเฉพาะคุณอังคณา นีละไพจิตรหรือนักปกป้องสิทธิเท่านั้น ดังนั้นการข่มขู่คุกคามและการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นกับคุณอังคณาจึงเป็นสิ่งที่มิควรเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดในสังคมที่มีอารยะ รายชื่อองค์กรและเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชน สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน สสส มูลนิธิผสานวัฒนธรรม ซี ซี เอฟ มูลนิธิเพื่อ